คำแรกเลยครับ หาหน่วยเลย สวัสดีนะครับผมมันอยู่กับเอ็มวะ คือเก่านะครับผมวันนี้ผมจะพามากินนะ บักม่วงดองนะพี่น้องผมก็เลยซื้อมานะครับบักม่วงดองนะครับผมกับบักองุ่นดองนะครับนี่เขาใส่แจ่วมาเลยครับ ตัวนี้พ่ท่านใส่นะครับผม เฮาก็สิไปซิมกันเลยนะครับสีแสบทำไรนะครับ
The next day later.
โอ้ย ห่ามึง ตกใจเบิด
อื้อหือมะม่วงเน้นๆ
ตัวนี้ผมก็จะบ่มีแท่งนะครับเพราะว่ายังมันสีแตกนะครับแตกแล้วมันพลิกสีฝงใส่ตานะครับเพราะว่ามันมีแจวนะครับผมก็จะแกะดีๆนะครับตัวนี้
อือหือองุ่นเน้นๆครับเทลงไปแล้วนะครับโอ้โห
ผมก็สิใส่แจวลงไปอีกนะครับพี่น้อง ผมก็สิแจวลงไปอีกนะครับแจวที่มันแถมมากับมะม่วงครับ ใส่เบิดเลยนะครับ
โอ้โหเมนูนี้คงอร่อยปากลำบากตูดแน่เลยนะครับนะครับทุกคนโอ้โหเป็นเมนูที่โอ้โห พริกเน้นๆครับทุกคนโอ้โห คงได้นอนกันหน้าห้องน้ำเลยนะถ้ากินหมดนี่ปาตีโทตีถัง my god
เอาสิมาซิมเลยนะครับพี่น้อง เบย เนี่ย คำแรกเลยครับ หาหน่วยเลย อืม กุยแจวนะครับผม ดองม่วงหน่อย แซ่บด้วยล่ะ อืม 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 ครับ อืม คุยแจ่วเด้อ ยังกินนัวๆ ม่วงหน่อย อืม ส้ม อืม อืม ส้ม แซ่บ แจ่วเขากับเผ็ดดีดีครับ ผมว่าคือสิ เอาเก็บไว้กินเทื่อใหม่ล่ะครับเพราะว่า อิ่มแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวสิเข้าห้องน้ำบ่ทันนะครับพี่น้อง จังไดก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับ จังไดนะครับถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในเด้อครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง บ๊ายบายนะครับ
Okay.